สบายดีตอนเช้าทุกคน ตอนนี้อูอยู่ที่ล้องชานเนาะ ตื่นนอนสวยเลย อ่า แม่มาเอิ้นบอกว่าอยากกินข้าวแล้วไปหากินเองเด้อ แม่กับพ่อออกไปอ่า ซอก ซอกต้นกล้วยมาปลูกเนาะ ตอนนี้อูก็คือ กิ้งเกือกรีเรืออยู่ในห้องแล้วก็ยังบ่ได้เฮ็ดอีหยังเลย เดี๋ยวจักหน่อยสิซอกกินข้าวแล้วสิกลับคืนมาห้องคือเก่าเนาะ เพราะว่าช่วงนี้อยู่ระยะกักตัว <laughs> อาจสิกักตัวประมาณสามมื้อเนาะ แล้วตอนนี้ก็คือ อูอันนี้เป็นดอนห้องอูเนาะ ออกมาจากห้องอูกะทิเป็นแบบนี้ อันนี้ก็ที่เป็นต้นมะม่วงเนาะ อ่า อันนี้ฮั่นมันมะม่วงตัวนี้ใกล้จะสุกละ ปีกายนี่เป็นแท้เป็นว่าวม่วงตัวนี้แต่ว่าปีนี้บ่เป็นเนาะ เป็นน้อยเดียว อันนี้ก็เป็นมะเงาะนะมะเงาะหลายหลาย อันนั้นก็เป็นปลาดุกที่แม่เลี้ยง อันนี้ก็คือส่วนหลังบ้านหลังบ้านของอูเนาะ แต่ว่าปีนี้เป็นมะแงวเลยเนาะปีเนาะมะแงวอยู่หั่น เสียงจักจั่นหลายหลาย เดี๋ยวอูสิลงไปเฮือนลงลุ่มไปเนาะ แล้วก็สิกิน อ่า สิกิน <laughs> ลงไปซอกกินข้าว แม่บอกว่า อยากกินหยังล่ะเฮ็ดเองเด้อแม่บอกสิ <laughs> แม่บ่ได้แต่งหยังให้กินติมื้อนี้ น่าจะไปซอกกินเอง ตอนนี้จะได้กินข้าวอีหยังแล้วอาบน้ำอีหยังแล้วแล้วก็สิกลับมาเมียนเครื่องเมียนของอีหยังเลยเนาะ เดี๋ยวสิพาทุกคนลงไปนอกก่อนลงไปลุ่มก่อน แล้วก็ที่ประมาณกักตัวประมาณสองสามมื้อสิไปหาหน่อเนาะเพราะว่าตอนนี้อยากไปหาหน่อแห้งแห้ง <laughs> อันนี้ที่ลงไปลุ่มกันเด้อตอนนี้ ตอนนี้อูย่างมาเหือนมาหานเนาะ แม่ปิดหานบ่มีไผอยู่หานจักคน เข้ามาเบิ่งสวน โอ้หญ้าหลาย ผักอันนี้ยังงามอยู่เว้ยผักหอมลาบนะเบิ่งสตรอเบอรี่ดู สตรอเบอรี่มีแต่ต้นบ่มีหมากละ เพราะว่ามันบ่หนาวละ อยู่บ้านคนเดียว ช่วงนี้บ้านน้องอูแบบเขียว เขียวแบบเขียวงามเลย เพราะว่าฝนหากะตกเนาะ นี่ เขียวเมิดมองนี่ ฝนมันหากะตก กินข้าวกับหยังน้อบัดนี้ แม่กับพ่อออกไปนอกพุ่นน่ะ ห้างก็ปิด อ้าว ไม่มีอะไรให้กินแล้วนี่ นิดนึงก็ไม่มีให้กินเลย ปิดห้าน เดี๋ยวไขประตูก่อน ซอกหยังกินข้าวก่อน นี่คืออาหารเราเนาะ ไปซอกค้นอยู่ตู้เย็นแล้วก็บ่มีหยังกินเนาะ เอามีอยู่ฮ้านแม่มาต้มเนาะ แล้วก็หอยแครงที่เหลือจากเมื่อคืนนี้กินบ่หมด ประมาณนี้เนาะ ที่จะกินข้าวมื้อนี้ เสียงจักจั่นก็ฮ้องวีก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 อยู่ อูกินข้าวแล้วอูก็สิไปเมียนเครื่องแล้วก็สินอนพักกินยาแล้วก็นอนพักผ่อน อืม แม่มาตอนสวยแม่ว่าแม่สิแต่งกิน แล้วก็สิกินนำแม่อีกนะ กินแล้วนี่ก็ต้องไปล้างถ้วยเดี๋ยวไว้ให้แม่ แม่กับพ่อไปซอกกล้วยมาปลูกว่าซั่น จะไปเอาผู้ใส่ หอยคราง อืม ค่ะ อืม เรากินต้มมีโดนโดน เมื่อสวยจะให้แม่ตำบักหุ่งให้กินก่อน แม่กับพ่อไปจะโดนบุมมาปะเนี่ย อืม สิฮอด อีกจักหน่อยสิบปลายมื้อก็ฮอด บุญปีใหม่ลาว ผักบงนี่อูไปเก็บอยู่สวนเลยนะ ปลูกเทื่อเดียวกินได้ตลอด อยากไปหาหน่อขนาด กับ อยู่เวียงน่ะกินหยังก็บ่แซ่บ เขาคิดว่าเขากินของกินที่แบบ เขาอยากกินมันแซ่บแล้ว แต่พอมากินกับบ่แซ่บ หอยแครงอู้ซื้อมาโลนึง อ่า สองร้อยบาทเนาะ ครับ ครับ คือมาเมื่อคืนนี้กินข้าวแซ่บแท้แซ่บว่า มีแฮง เผ็ด ช่วงนี้อยู่บ้านน้องอูนี่นอออกหลายหลาย นี่ทุกคนตอนนี้อูก็กินข้าวแล้วเนาะอูก็สิกลับคืนมา เฮือนคือเก่าล้างถ้วยล้างบ้วงมาอย่างให้แม่นแล้วล่ะ กลับคืนมาเฮือนคือเก่าเพื่อมากักตัวตัวเองอยู่ เฮือนนี้เนาะ ตอนนี้ก็ อยู่แถวบ้านน้องอูก็เริ่มเขียวแล้วเพราะจะว่าเด้อมันก็สิเริ่มเข้าหน้าฝนแล้วดิ อืม บรรยากาศภายในบ้านภายในเฮือนก็สิประมาณนี้เนาะ ธรรมชาติล้วนๆ ปีนี้หันมากไหมอยู่เฮือนน้องอูบ่เป็นหลายปานใด ปีนี้มาอำนมอยู่นี่ก็เป็นอยู่แต่ว่า อ่า บ่ได้กิน อืม ทุกคนคลิปวิดีโอนี้ก็สิลาทุกคนไปก่อนเนาะ สิมากักตัวคืนละ ไปกินข้าวล้างถ้วยล้างบวงมาอย่างไรแล้วก็สิกลับคืนมาอ่าพักผ่อนอยู่นี่เนาะกินยาแล้วก็พักผ่อนก็ประมาณอ่าบางบางเทื่อมื้ออื่นเนาะสิออกไปหาหน่อ <laughs> บางคนก็บอกว่าอู้จ่อยจ่อยลงเนาะไผไผเห็นไผก็ท้วงว่าจ่อย คลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเด้อบ๊ายบาย